วันนี้นายเก้าจะผัดเผ็ดปลาดุกนะครับผมอันดับแรกใส่ปลาลงไปก่อน ไปต้มก่อนนะครับ ลวกปลาให้เสร็จก่อนนะครับผม ลวกปลาให้เสร็จก่อน มันคาวนะครับผม
ไอเดินออกแล้ว กีตาร์สีส้ม กีตาร์ตัวสี เป็นกีตาร์เลยเอามาทั้งตัวเลย
เอาลงต่ำๆ
พริกหอมกระเทียมพริกแดงนะครับผม ทำ ทำเผ็ดไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวพ่อจะกินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็ผัด ปรุงน้ำตาลครับปรุงเครื่องปรุงครับผม น้ำตาล ก็ ซอส นะครับผม ซีอิ๊วขาว เอาปลาที่ลวกใส่ ใส่เลยนะครับผม กระชาย กระชายพริกไทยแล้วก็ มะกรูดนะครับผม ผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาดุกของนายเก้าแซ่บ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วผัดเผ็ดปลาดุก นะครับผมรอรับประทานอย่างเดียวนะครับผม แซ่บๆนำในก้าวด้วยครับเด้อ